สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้นติมีมีดคัตติ้งครับ เป็นคัตติ้งเหล็กต้านสนิมเนี่ยครับ แต่ราคาถูกนะครับ เป็นราคาใหม่ครับ ราคาใหม่เพิ่งปรับลดลงมาเมื่อชุดก่อนครับ ชุดก่อนนติได้บริษัทใหม่ครับ เรื่องของเรื่องคือเราได้บริษัทใหม่นะ เราก็เลยที่ที่มันถูกกว่าเดิมนะครับ พอได้บริษัทใหม่ที่มันถูกกว่าเดิมปุ๊บนะติก็ลดราคาให้มันถูกกว่าเดิมอีกนะครับ จากที่หกร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ มีดคัตติ้งเหล็กต้านสนิมด้วยนะครับ ได้เหล็กต้านสนิมด้ามจับนี่ดูครับ ด้ามจับไม้ชิงชันครับ สวยงามมากๆครับ นี่ครับ ท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกให้นะ ราคาห้าร้อยบาทนี้ได้ซองหนังด้วยนะครับนี่ซองหนังนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆสนใจนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ มีดคัตติ้งนะ มันมันดูเหมือนเหมือนทรงมีดอิโต้เหมือนกันนะ แต่เป็นอิโต้สั้นนะครับ นะ เออนะลองดูลองใช้ได้ครับนี่สับกระดูกได้สบายนะครับนติการันตีได้เลยสับกระดูกได้ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว แปด นิ้วครึ่งครับ ความกว้างครับ โอ้ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว อืม ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วกว่าครับ สอง นิ้วกว่า สอง นิ้วกว่า ตีไป สอง นิ้วก็ได้ครับ มันกว่ากว่าครับไปนิดเดียวครับ มันเลย สอง นิ้วมันนิดเดียว มันต้องใช้เวอร์เนียร์วัดนะ ถึงจะรู้ว่ามันเท่าไหร่ สองจุดเท่าไหร่ ถ้าพูดง่ายๆก็ ห้าจุดสอง เซน ห้าจุดสอง เซนหรือ สอง นิ้วอ่ะ สอง นิ้ว สันมีดครับ สันมีดหนาอยู่ที่ หก มิล สันมีดหนา หก มิล นี่สวยงามมากครับ เหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า ครับ เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับ ห้าร้อย บาทเพื่อนๆจะได้ซองหนัง นี่ครับคือซองหนัง ซองหนังแบบเปิดหลัง เวลาเพื่อนๆจะใส่มีดนะครับ มีดเราใส่แบบข้างหลังอย่างนี้ครับ แล้วก็กดลงนะครับ เอาตัวที่ล็อกด้ามออก แล้วก็จดกระดุมนะครับ แล้วก็จดกระดุมล็อกด้าม นี่ครับ สวยมากนะ ราคา ห้าร้อย บาทเองครับ นี่เราเวลานาตีจับเห็นไหมครับ พอดีมือนะ พอดีมือเลย นี่ครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักทายนาตีมาได้นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ